สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมของแบรนด์ Guerlain นะครับ รุ่นนี้เลยครับ Guerlain Habit Rouge นะครับ ตัวนี้เป็น อี ดี ที นะครับผม เป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ออกมานานมากเลยนะครับ คือเปิดตัวตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ ก็คือสมัยรุ่น รุ่นคุณพ่อคุณแม่ผมเลยนะครับ ประมาณนี้นะ คือถ้านับย้อนหลังไปก็ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ปีประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็เขาก็ขายมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมนะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหอมที่มีอายุคือเปิด เปิดตัวมาตั้งแต่ปีที่ค่อนข้างนานและเป็นน้ำหอมที่คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีมานานที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับผมนะ อ่า perfumer เนี่ยนะครับมีอยู่หนึ่งคนนะครับก็คือคุณจองปอลเกอแรงนะครับ คือเป็นหลานของจาร์เกอแรงที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Guerlain อะนะครับผม อ่ะ อ่า ส่วนโน้ตนะครับคือค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะ top note เนี่ยก็จะมีเลมอนครับ แล้วก็ Brazilian rosewood rosewood เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยคือเป็นไม้จำพวกไม้พยุงอะครับ เป็นไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับผมนะ แล้วก็มี orange ครับ bergamot lime แล้วก็ tangerine tangerine เนี่ยคือส้มเขียวหวานนะ แล้วก็มี basil คือโหระพา ต่อมา middle note นะครับจะมี rose คือกุหลาบครับ แล้วก็ดอกคาร์เนชั่นครับ ดอกคาร์เนชั่นเนี่ยเป็นดอกไม้สีแดงที่มีความเผ็ดนะครับผมนะ มี sandalwood นะครับ ไม้จันทน์ cinnamon อบเชย แล้วก็มี patchouli มี jasmine แล้วก็มีซีดานะครับ ส่วน base note เนี่ยมีวานิลา แล้วก็ leather คือหนังนะครับ มี amber แล้วก็ benzoin benzoin นี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นกำยานนะครับผม แล้วก็มี oakmoss แล้วก็ labdanum labdanum เนี่ยเป็นยางไม้ของต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ คือเขาเรียกว่าต้น citrus อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับนะอ่าโอเค เราก็มาลองกลิ่นเลยดีกว่าครับอ่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่บอกก่อนนะคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างดูมีความคลาสสิกนะครับผม เพราะว่าคือน้ำหอมในยุคเก่าๆเนี่ยมันมีกลิ่นอยู่อย่างหนึ่งคือผมชอบอย่างหนึ่งคือมันจะกลิ่นมันดูแบบคลาสสิกมันดูหรูหรานะอืมเปิดมาคือกลิ่นคือแบบเป็นแบบผลไม้ citrus มาทั้งมาทั้งสวนเลยครับนะเพราะมันมีทั้งเลมอนเบอร์กามอตส้มอะไรพวกนี้คือมาหมดเลยนะ อ่าแล้วมันก็จะมีกลิ่นของกลิ่นของไม้อย่างที่บอกเป็นไม้แบบเป็นไม้หอมนะครับไม้แบบหอมละมุนดูเป็นไม้ที่แบบ เป็นไม้ที่มีราคาแพงครับที่เขาเอามาสลักทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงๆกลิ่นหอมๆประมาณนี้นะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น herbal คือสมุนไพร บวกกับความเป็น citrus เปรี้ยวๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่น กลิ่นของความรู้สึกมันจะมีกลิ่นเผ็ดๆหน่อยนึงอะครับผมว่ามันน่าจะมาตัวน่าจะมาจากตัวดอกคาร์เนชั่นนะครับที่เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นแนว spicy นะครับ แล้วก็มีความเป็นพวก สมุนไพรหรือพวกเครื่องเทศ spice อะไรพวกนี้นะครับผม นะคือเป็นกลิ่นที่ มีความฟุ้งกระจายค่อนข้างดีเลยนะครับคือฉีดมาเนี่ยคือฟุ้งแบบ กระจายเลยอะนะคือ แน่นอนแหละคือมันเป็น citrus นะเนาะ citrus กลิ่นที่มัน citrus หนักๆเนี่ยมันจะฟุ้งกระจายในรัศมีได้ค่อนข้างไกลนะครับเวลาฉีดนะ อืมคือมันมีกลิ่น กลิ่นของไม้อะครับเป็นไม้หอมดูเป็นไม้ที่แบบไม้ มีความหรูหราครับคือเป็นเฟอร์นิเหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากไม้ราคาแพงๆ แบบ โต๊ะตู้ตัวละเป็นแสนเป็นล้านประมาณเนี้ยนะ แล้วผมก็ได้กลิ่นของกลิ่นของหนังนะครับผม นึกถึงเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันเป็นพวกโซฟาหรือ เก้าอี้หนังนะครับที่เป็น ที่มีความราคาแพงแล้วมันมีกลิ่นหนังแบบ เป็นหนังที่ไม่ได้ดู dark dark นะเป็นหนังแบบ เหมือนกลิ่นเบาะหนังพวกเบาะหนังในรถราคาแพงประมาณเนี้ยนะ อืมมันมีมันเป็นกลิ่นที่ จะดูเหมือนจะแห้งๆหน่อยด้วยซ้ำนะครับผม อืมมันคือกลิ่นเนี้ยมันเหมาะกับฉีดกลางวันนะครับ คือกลางวันเนี่ย ที่จริงมันกลางคืนก็ฉีดได้แหละแต่กลางวันเนี่ยกลิ่นมันจะดู ทำงานคืออะไรล่ะประสิทธิภาพของกลิ่นมันจะทำงานได้ดีกว่านะเพราะมันมีความฟุ้งกระจายนะครับ แล้วก็กลิ่นมีความสดชื่น สดชื่นแบบแนว citrus แบบ herbal นะครับผม คือกลิ่นเนี่ย นึกถึง นึกถึงพวกน้ำหอมในยุคก่อนๆนะครับก็ มันมันก็แน่นอนแหละเพราะว่ามันเปิดตัวตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกห้านะ คือนึกถึงแบบน้ำหอมสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าจนขึ้นไปถึงรุ่นคุณปู่คุณย่าเลยอะ่ะคือประมาณแบบ น้ำหอมยุคเจ็ดสิบ แปดสิบที่กลิ่นมันจะมีความเป็น soapy เหมือนพวกสบู่หรือครีมอาบน้ำ ที่มีความหอมๆอะนะ อืม แล้วก็ กลิ่นเนี่ยมันนึกถึงมันมันมีความวินเทจมีความคลาสสิกอย่างที่บอกครับ มันเป็นกลิ่นที่ มีความหรูหรานะครับผม ถ้าฉีดไปทำงานเนี่ย ก็คือ เป็น มีตำแหน่งที่ค่อนข้างเอ่อ ดูแบบดูสูงเป็นผู้จัดการหรือเป็นแบบ ซี อี โอ ประมาณนี้นะ แล้วอยากได้กลิ่นน้ำหอมที่แบบ citrus สดชื่นนะครับผม คือลุคมันจะดูแบบเป็นผู้ชายที่แบบดูมีมีฐานะครับ มีความรู้แต่งตัวดีนะ มีความหรูหราแบบ ในมาดคุณชาย หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงฉีดก็ ก็ได้นะ เพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้ดู masculine มากไปอะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงฉีดก็จะดูแบบเป็นลุคคุณหญิงคุณนายด้วยซ้ำนะผมว่า เป็นน้ำหอมที่เหมาะกับอายุที่ไม่ใช่เด็กๆอะครับ คือ คนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้นะ คือน่าจะอายุประมาณอย่างน้อยนะ อย่างต่ำน่าจะประมาณ สามสิบ นะครับ คือ สามสิบ ขึ้นไปเลยจนถึงวัยกลางคน สี่สิบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้ คือได้เลยนะครับ นะ แล้วก็ดูมีฐานะ ดู ดูร่ำรวย ดูเป็นแบบผู้ดี ดูไฮโซนะครับ ประมาณนี้นะ อืม ก็ ยังไงก็ยังนึกถึงน้ำหอมในยุคก่อนๆอยู่อะครับ คือ ผมไม่รู้สิ คือน้ำหอมยุคสมัยเนี้ย คือกลิ่นมันจะไม่ไม่เหมือนกับน้ำหอมตัวเนี้ยนะ คือผมเคยดมน้ำหอมในห้องแบบ คุณย่าผมอะคือมันเป็นกลิ่นประมาณเนี้ย นะครับนะ เมื่อก่อนอะคือมันเป็นน้ำหอมสำหรับคนยุคก่อนๆนะครับ อ๋อส่วนความติดทนเนี่ยนะครับกลิ่นนี้เนี่ย คือช่วงแรกเนี่ยฉีดปุ๊บเนี่ยคือฟุ้งกระจายดีมากเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นคือ citrus นี่คือ โอ้โหทำงานดีมากเลยนะครับ แล้วก็พอสักพักเนี่ยกลิ่นมัน dry down ลงเนี่ย มันก็อยู่ติดผิวได้ประมาณ ผมว่าประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับผมเนาะคือมันเป็น อี ดี ที นั่นแหละนะครับ มันก็อาจจะอาจจะติดได้ไม่ทนเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมก็ถือว่าพอก็ยังรับได้นะ ห้า ชั่วโมงนะครับผม แต่กลิ่นเปิดช่วงแรกๆเนี่ยคือ citrus มากเลยนะครับ แล้วจากหลังจากนั้นเนี่ยกลิ่น citrus มันก็จะค่อยๆระเหยออกไปนะครับ เป็นกลิ่นไม้ อืมแล้วก็ดมไปดมมาก็เหมือนรู้สึกจะมีกลิ่นแบบ powdery ด้วยนะ ผมนึกถึงพวกแป้งหอมที่เป็นแป้งหอมในยุคก่อนๆยุคเก่าๆอะครับ นะ หรือถ้าปัจจุบันอย่างเงี้ยมันจะมีแป้งหอมกลิ่นหนึ่งคือ แป้งตาบูอะครับคุณผู้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเคยได้กลิ่นไหมหรือเคยใช้ไหมนะ แป้งตาบูที่มันเป็นขวดกระป๋องเหล็ก เป็นทรงเป็นทรงแบนๆหน่อยอะครับผม ที่เป็นรูปแบบคนแบบเล่นไวโอลินอะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นแบบ แล้ว กลิ่นคือแบบเป็นอย่างนั้นเลยอะนะ เออ นึกถึงแบบ คลาสสิกคือประมาณนั้นเลยอะ อืมนะครับผม ก็มันเป็นกลิ่นที่ไม่รู้สิมันไม่ใช่กลิ่นของน้ำหอมในยุคปัจจุบันน่ะผมบอกไม่ถูกนะ คือยังไงก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองได้ที่เคาน์เตอร์ของ Guerlain อะนะครับผมไม่รู้ว่ามีทุกสาขาหรือเปล่านะคือกลิ่นนี้เนี่ย เป็นกลิ่น เป็นเป็นน้ำหอม Guerlain ที่ผม ได้มาจากเคาน์เตอร์น่าจะ ของ เอ็มโพเรียมมั้งครับนะเออน่าจะ เอ็มโพเรียมแหละเพราะว่าเป็น Guerlain กลิ่นแรกที่ผมมีนะครับ นะแล้วคือดมแล้วเนี่ยมันก็ อาจจะไม่ได้แบบ ดูซับซ้อนหรือแบบดู หอมอะไรมากมายแบบตามที่ผมชอบนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ เรานึกถึง ในอดีตที่ผมได้กลิ่นนี้นะครับคือเป็นน้ำหอมในยุค ย้อนไปประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีประมาณนี้นะ มันเป็นน้ำหอมยุคเก่าๆที่น้ำหอมในปัจจุบันเนี้ย อาจจะมีน้อยแบรนด์หรือน้อยรุ่นที่จะทำกลิ่นออกมาคล้ายๆแบบนี้นะครับผมก็เลยซื้อไว้นะครับแล้วก็ ฉีดไปฉีดมาก็ก็ชอบดีก็รู้สึก fresh ดีสดชื่นดีนะครับผม โอเคใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองกันได้นะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ